สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอวกาศน่ารู้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับดาว Kepler-452b ดาวเคราะห์อีกหนึ่งดวงที่คล้ายโลกมากที่สุดจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลยครับ เมื่อไม่นานมานี้นาซาแถลงค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่คล้ายโลกดวงใหม่ ซึ่งเป็นที่น่าสนใจมากทีเดียว ผมก็เลยจะหยิบเอาเรื่องราวของดาวเคราะห์ดวงนี้มานำเสนอในวันนี้ครับผม และเมื่อปีที่แล้วนะครับนาซาประกาศค้นพบ Kepler-186f ดาวเคราะห์ที่มีขนาดใกล้เคียงโลกมากที่สุด นั่นคือใหญ่กว่าโลก 1.1 เท่า ทำให้หลายคนจดจำมันในฐานะดาวเคราะห์ที่คล้ายโลกที่สุด มาในครั้งนี้นาซาประกาศค้นพบ Kepler-452b ซึ่งกล่าวได้เลยครับว่าต่อไปนี้เมื่อพูดถึงดาวเคราะห์ที่คล้ายโลกมากที่สุด อาจไม่มีใครนึกถึง Kepler-186f เป็นดวงแรกอีกแล้ว เพราะดาวเคราะห์ดวงนี้มันมีอะไรที่คล้ายโลกมากกว่านั้นจริงๆ Kepler-452b เป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ห่างออกไป 1,400 ปีแสง ระบบดาวของมันอยู่มานานกว่าระบบสุริยะประมาณ 6,000 ล้านปี ดาวฤกษ์ของมันเป็นดาวฤกษ์ระดับ G เหมือนกับดวงอาทิตย์อุณหภูมิพอๆกัน แต่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ประมาณ 10% ส่วนดาวเคราะห์ Kepler-452b นี้มีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ 1.5 เท่า และมวลน่าจะมากกว่าโลกประมาณ 2 เท่า ซึ่งนั่นถือว่ายังเป็นดาวเคราะห์ที่ขนาดใกล้เคียงกับโลกอยู่ แต่ตรงนี้ยังไม่ทำให้มันเป็นที่น่าสนใจสักเท่าไหร่ เพราะที่ผ่านมาก็มีการค้นพบดาวเคราะห์ไซส์นี้มาหลายดวงแล้ว สิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจก็คือปกติแล้วดาวเคราะห์ที่ค้นพบใน Habitable Zone ซึ่งก็คือเขตเอื้อต่อการเกิดสิ่งมีชีวิตรอบดาวฤกษ์ระดับ G จะเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ๆทั้งนั้น ไม่ค่อยพบขนาดใกล้เคียงโลกเลย Kepler-452b เป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่มีขนาดเล็กที่สุดเท่าที่ค้นพบใน Habitable Zone ของระบบดาวฤกษ์ระดับ G ดังนั้นเมื่อมันมีขนาดใหญ่กว่าโลกแค่นิดหน่อย แล้วยังอยู่ในเขต Habitable Zone ของระบบดาวฤกษ์ระดับเดียวกับดวงอาทิตย์อีก มันจึงได้ตำแหน่งดาวเคราะห์ขนาดใกล้เคียงโลกที่สุดที่พบในเขต Habitable Zone ของระบบดาวฤกษ์คล้ายดวงอาทิตย์ทำให้เป็นดาวที่น่าลุ้นอีกดวงหนึ่งว่าสภาพดาวรวมถึงอุณหภูมิบนดาวก็อาจไม่ต่างจากโลกเท่าไหร่ หรืออาจจะร้อนกว่าหน่อย อาจมีสิ่งมีชีวิตหรือเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่มาก่อน และน่าลุ้นว่ามันสามารถเป็นโลกใบที่ 2 ของเราก็ได้ นี่คือภาพเปรียบเทียบตำแหน่งของ Kepler-452b ใน Habitable Zone จะเห็นได้ว่ามันโคจรรอบดาวฤกษ์ระดับ G ในย่าน Habitable Zone ที่ใกล้เคียงโลก ต่างจาก Kepler-186f ดาวเคราะห์ขนาดคล้ายโลกที่เคยพูดถึงกันก่อนหน้านี้ ที่อยู่เกือบจะพ้นขอบ Habitable Zone แล้ว ส่วนคาบโคจรของดาวฤกษ์ของ Kepler-452b ก็อาจใกล้เคียงกับโลก มันโคจรรอบดาวฤกษ์หนึ่งรอบใช้เวลา 385 วัน ดังนั้น 1 ปีบนดาวก็จะพอๆกับโลก ถ้าหากลองจินตนาการสนุกๆว่าสภาพอากาศเอื้อให้มนุษย์สิ่งมีชีวิตหายใจกันอยู่ได้ ถ้าเราไปอยู่บนดาวก็คงลำบากกันหน่อย ในเรื่องของมวลที่มากกว่าโลก แต่ถึงอย่างนั้นนักวิทยาศาสตร์นาซาแสดงความคิดเห็นว่าเราอาจจะพอ adapt ได้ ใช้เวลาหลายชั่วอายุของคนในการวิวัฒนาการให้เข้ากับดาว เดี๋ยวก็แข็งแรง แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั่นเป็นเพียงการสมมุติและจินตนาการว่าเราสามารถอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ได้ไหมเท่านั้นจริงๆ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับดาวดวงนี้ และคงจะหาคำตอบที่แน่ชัดได้ยากมาก เพราะหากเทคโนโลยีปัจจุบันใช้เวลา 9 ปี เดินทางไปหาน้องพลูโต เราก็อาจจะใช้เวลาเกือบ 26 ล้านปีเลยทีเดียว กว่าจะเดินทางไปถึง Kepler-452b ได้ ดังนั้นการออกไปสำรวจก็อาจจะต้องรอลุ้นเทคโนโลยีและความเร็วแสงของลูกหลานเรายุคต่อๆไป ซึ่งก็คาดว่าคงจะอีกนาน อย่างไรก็ดี โดยสรุปแล้วการค้นพบ Kepler-452b นั้นนับเป็นข่าวดีจริงๆ ยิ่งเราค้นหาเราก็ยิ่งพบดาวที่คล้ายเรามากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นรอลุ้นในปีหน้าต่อไป เชื่อว่านาซาคงค้นพบดาวใหม่มาโค่นบัลลังก์ได้อยู่เรื่อยๆแน่นอน สุดท้ายแล้วเราก็คงได้พบคำตอบที่แน่นอนว่าเราไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่มีชีวิตเพียงดวงเดียวในเอกภพจริงๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมพากย์และทีมตัดต่อนะครับผมสำหรับช่องอวกาศน่ารู้นะครับ คลิปใหม่มาทุกวันพุธและวันเสาร์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ